นะคะ ก็ทำให้เครื่องรู้สึกเหมือนกระตุกกระตุกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ให้เพื่อนๆ กันค่ะนะคะ ขอบพระคุณนิชา ขอบพระคุณทุกๆ คนนะคะ ขอบพระคุณทุกๆ คนนะคะ ที่มาส่งกำลังใจให้กับนิชานะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ นิชาขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณจริงๆ ขอบพระคุณพี่สาวนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ พี่แต้ม ขอบพระคุณมากๆ เลย ในไลฟ์นี้นิชาขออภัยจริงๆ นะคะ น้องปุ๊กก็สวัสดีเจ๊แหม่มนะคะ ดีครับนะคะ ฟังได้อยู่เนาะค่ะเนาะ ถ้ามันติดขัดมากๆ ก็ขออภัยนะคะ วันนี้ขออภัย ขออภัยที่เข้าไลฟ์ช้า ไม่เป็นไร เธอเข้ามาพอดีจะบอกให้ น้องนิวเข้ามาตั้งแต่ต้นไลฟ์และเวลาหาอาหารดูแลครอบครัวนะคะ แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆ คนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆ คน แอมแอมหรือเปล่า พี่นิชานะ ขอบพระคุณพี่สาวนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ พี่แต้ม ขอบพระคุณมากๆ เลย ในไลฟ์นี้นิชาขออภัยจริงๆ นะคะ น้องปุ๊กก็สวัสดีเจ๊แหม่มนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆ คนนะคะ นิชากลับมาใหม่อีกรอบนะคะ เพราะตอนนั้นก็คือนิชาชาร์จแบตเครื่องเอาไว้นะคะ แล้วทีนี้ปรากฏว่าแบตไปสู่กันกินตะลิงปิงบอกนะคะ เอาอะไรไปสู่กิน วันนี้พี่จันไปเยี่ยมดาด้วยแหละ พี่จันก็มาหาพี่ในต้นไลฟ์เลย กำลังจะคุยเนาะ 20 นะคะ ของน้องต้อมนะคะ สวัสดีพี่กิต ลีทวง <laughs> ลีทั้ง ลีทั้งนะคะ มีใครสามารถที่จะไปรีมิก <laughs> สองเนี่ยแม่ใช่ไหม สองเนาะ อะไรอะ ดูไม่ออก ครับผมพี่ดานะคะ ครับผมพี่ดา แวนก็เดอเวน เสียงมาแรงแล้ว แสดงว่า Wi-Fi พี่มีปัญหา เพราะระบบนี่แหละ อาจจะมีที่เสาหลักเขาขัดข้อง ไปสู่กันกินตะลิงปิงบอกนะคะ เอาอะไรไปสู่กิน วันนี้พี่จันไปเยี่ยมดาด้วยแหละ พี่จันก็มาหาพี่ในต้นไลฟ์เลย กำลังจะทีหนึ่งมันจะเกาะเลยค่ะ มันจะเกาะเลยนะคะ มันจะเกาะเลย เพราะว่าตามเห็นของเพื่อนๆ นะคะ ที่เขาอยู่ใกล้กัน มันจะเกาะคอยเลย แสดงว่าของพี่ทิพย์นิวมันกระเด็นออกไปเลย มันหลุดออกไปเลย <laughs> อันนี้มันไลฟ์ใหม่เลย ขึ้นมาอีกรอบนึงนี่นะคะ ขอบคุณน้องนิวมากๆ เลยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นกับอะไรนะคะ ก็เลยนิชาก็มาใหม่นะคะ ขออนุญาตมาใหม่อีกนะคะ <laughs> ขออนุญาตมาใหม่นะคะ รอบนี้นะคะ ยังไงก็ต้องได้คุยเนาะค่ะเนาะ เจ congratulation นะคะ congratulation สุดาทิพย์บอก ยินดีด้วยค่ะพี่ทิพย์ ทางนี้น้ำลำไยกับเจ๊แหม่มฉลองกับพี่ทิพย์แล้วจ้ะ เอามาให้หน่อยสิกะ อุแม่เจ้า <laughs> ว้าว ดา <laughs> ทำน้อยรักๆ คุณย่าบอกรักๆ สู้ๆ นะคะ น้อง มาในตอนที่รอบที่สองนะคะ ก็เกือบ <laughs> 6:20 ไปเลยนะคะ ขอพี่น้อยอารมณ์ดี สวัสดีค่ะพี่กิตนะคะ พี่จันก็สวัสดีพี่กิตนะคะ สุกันดาก็พี่กิต พี่กิตสบายเลยนะ อันนั้นเลย พี่จันคงจะหาทางเข้าไม่ได้ เพราะว่าตอนที่มาพร้อมน้องดิวนะคะ กับไอ้นี่นะคะ กับอีกสองสามคนเนาะค่ะพี่น้องเรา ปรากฏว่าตอนนั้นคือมันหลุดไปเลย ต้อมต้อมต้อมนะคะ มาในตอนที่รอบที่สองนะคะ ก็เกือบ <laughs> 6:20 ไปเลยนะคะ ไม่แต่เสียงก็ไม่มีแล้วนะคะ ตอนนี้เหยียบแตกไปหมดแล้ว พี่จันนะคะ สีจันเหลียวนะคะ โอ้ยนะคะ สุกันดา เสียงมาแรงแล้ว แสดงว่า Wi-Fi พี่มีปัญหา เพราะระบบนี่แหละ อาจจะมีที่เสาหลักเขาขัดข้อง <laughs> คลิปลงเยอะก็จริงนะคะ แต่เอาความปังไม่ค่อยจะมี ฝนตกครับ แมนแรงน่าจะตกนะ น้องดาก็บอกว่าฝนตกแล้ว แต่บ้านนี้ก็แสดงว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะนะคะ ถ้ายังไม่แปะคือตรวจสอบหนักหน่อย แต่ถ้าแปะแล้วนี่คือ ถือว่ามัน ฟังได้ครับ ฟังได้เนาะ เดี๋ยวพี่จะพูดช้าๆนะคะ อีกประมาณ 30 กว่านาทีน่าจะเนาะนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ไหลก็คงกินพี่ ขอบพระคุณพี่กิตนะคะ มีใครตกหล่นไหมนะคะ นี่นะคะ นิชาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ ยายแหม่มกับชูก้าปลาเพลินจ้า ข่าวต้อมก็คอนเฟิร์มอีกเสียงนะคะ ข่าวดีมากๆ ชื่นใจของพี่ทิพย์แล้วก็ชื่นใจของทุกคนนะคะ หลุดไปนะคะ รอบแรกหลุดไป รอบนี้เข้ามาใหม่ก็ติดขัดนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เกิดกับโทรศัพท์ก็คงเกี่ยวกับเรื่องของแบตนั่นแหละค่ะ ที่มันอาจจะกับคุณย่าถามหามาแล้วมาแล้วนะคะ ที่จอดรถครับนะคะ สวัสดีจ้า ดาคนสวย พี่ปุ๊กหาเจอแล้วนะคะ พี่ไมค์มีเหลืออีกหนังฉายอีกสองรอบก็จะจบแล้วนะคะ ก็จะรอบมิดไนท์ก็เป็นของน้องต้อมนะคะ ขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ ยำแหนมยำแหนมนะคะ เสียงอาจจะไม่ชัดนะคะ ทุกคนขออภัยจริงๆนะคะ ขออภัยนะคะ แอมแอม แอมแอม เอาน้ำลำไยมาเสิร์ฟให้พี่กิตซิ พร้อมแล้ว ทักทักค่ะ คุณย่าทักทักนะคะ ใช่ไหม ไม่ใช่กระตุก มันหลุดออกไปเลย ขึ้นไลฟ์ใหม่ <laughs> มันไม่ได้กระตุก แต่ว่ามันหลุดออกไปเลย <laughs> แบตมันหมด มันไม่ได้กระตุกเลยน้อง นี่ก็จักร้อนจักอะไรแล้วนะคะ สุกันดา รักรัก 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 <laughs> รักค่ะน้องดา มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว แอมแอม คิดว่าเป็นแอมแอมเนาะที่มาแอบอยู่นั่นใช่ไหม น้องแอม มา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  <laughs> นะคะ นะคะ กำลังคุยกับน้อง กดว่าตอนที่จะขึ้นไลฟ์พี่นิชาไม่ได้สังเกตก็เลยรีบ พี่นิชาไม่ได้ไปกดปุ่มที่มันเป็นตัว power นะคะ ของปลั๊กนะคะ รู้ว่าพี่กิตมันทำภารกิจนายไม่โทร <laughs> ชั่วโมง 2 ชั่วโมงไปนวดครับนะคะ พี่จันก็ไม่ได้ดูนะคะ นิชาไม่ได้ดู ตอนนี้เสียงกับคำพูดไม่ตรงกัน แสดงว่าคงเป็นกับเครื่องแล้วแหละ คงเป็นกับเครื่องแล้วแหละ ก็เหงื่อก็จะไหลเร็ว ถ้าอากาศร้อนนะคะ อยู่ไม่ได้เลยนะ พี่นิชาเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าแบบว่ามีอากาศร้อนมากๆ แล้วก็ไม่มีพัดลมไม่มีมาแล้ว แต่ยังไม่ตกนะคะ แต่ว่าร้อนมากนะคะ ฝนร้องมาแล้ว <coughs> พูดเยอะน้ำลายเข้าคอ จะขึ้นได้ชั่วโมงไหมเนาะ แบบส่งออกไปนอกโลกเลยค่ะ นะคะ ไปต่างประเทศเลยนะคะ แหม่มแหม่มไปต่างประเทศเลย ขออภัยนะคะ ไปไม่ครบนะคะ น้องแหม่มครับ พี่แหม่มสวัสดีครับนะคะ สวัสดีคุณย่านะคะ ขอบพระคุณมากๆ แล้วก็สวัสดีน้องแอมนะคะ สวัสดีน้องต้อม สวัสดีน้องนิว สวัสดีน้องปุ๊กนะคะ ขอบคุณทุกๆ คนนะ ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหม ได้ยินไหม ตอนนี้ได้ยินไหมคะ ได้ยินนิชาไหม แล้วมันหายกระตุกหรือยังคะ ได้ยินไหมคะ มันเป็น Wi-Fi เมื่อตะกี้ แต่ว่านิชามาเปลี่ยนเป็นอีกนะคะ ขออภัยมากๆ เลยนะคะ ที่ติดขัดนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการชาร์จแบตนั่นแหละนะคะ ใช่ไหมน้องต้อม ทิงจา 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 พี่จันสวัสดีค่ะ พี่กินมาแป๊บเดียวแล้วก็หายไป โอ้ อย่าบอกนะคะ หลุดเข้าไปในทองหล่อแล้วจะกลับมาหาเราไหมเนาะ ไอ้เหนียมาไหม ยายให้กับข้าวอะไรมาห้องเรา ยายให้กับข้าวอะไรมาบ้านนิชา เอามาแบ่งกัน เอามาแบ่งกัน เนี่ย ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> ไม่ไลฟ์ไม่ใจเลยวันนี้นะคะ ขอให้แต่ได้คุยกันก่อนเนาะค่ะเนาะ มันอาจจะงอนก็ได้ที่พี่นิชาน่ะ เขย่าเขย่าแล้วนะ ขวดใหญ่เลย ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ นิชายิ้มแก้มแทบปริเลยนะคะ ยิ้มแก้มแทบปริแล้ว สามคนแล้ว งานพี่กิจของเราก็น่าจะสำเร็จแล้วเหมือนกันนะคะ ก็น้องต้อม คุณย่า พี่กิจ น้องปุ๊ก น้องแหม่ม แล้วก็ทุกคนนะคะ แล้วก็น้อง เดี๋ยวเตรียมตัวชาร์จแบตเพื่อที่จะไปพาพี่กิจไปสู่เป้าหมาย แล้วก็น้องต้อมสู่เป้าหมายนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ หมดค่ะ แบบว่าชาร์จไม่เข้า เพราะว่าไม่ได้กดปลั๊กไว้ นิชาก็คิดว่าชาร์จได้เยอะแล้ว หนังมาให้นะคะ โอ้ย ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นค่ะ ดีใจกับพี่ทิพย์ ดีใจมากเลย <laughs> ทุกคนดีใจมากๆ เลยเนาะค่ะ ยินดีกับพี่ทิพย์นะคะ ใจโล ใจโล ใจ น้องดาก็ วันนี้น้องดาก็บอกว่าที่บ้านฝนตกนะคะ นวดทั้งคืนโลดบาดติโถ ว้าย ลงอ่าง <laughs> ตกคุณย่าถามหามาแล้ว มาแล้วนะคะ ที่จอดรถครับ แล้วก็สวัสดีจ้า ดาคนสวย พี่ปุ๊กหาเจอแล้วนะคะ พี่ไมมี พอดีตอนไลฟ์ตอนนั้นเมื่อกี้นี่ก็หลุดนะคะ หลุดเพราะว่าแบตหมด ทีนี้ก็เลยมาชาร์จใหม่นะคะ มาชาร์จใหม่แล้วก็เอาเข้ามาใหม่ ของพี่หรือของดานะคะ จะขึ้นได้ชั่วโมงไหมเนาะครับ <laughs> ได้ ได้พี่กิต ของนิชาเนี่ยตอนนี้ฝนร้อนชัยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เย่เย่ ทิพย์ยินดีด้วยนะคะ คุณย่าบอกนะคะ แอมแอม ฉลองฉลองนะคะ ทั้งน้ำลำไยทั้งเปียนเป็น ฉลองไม่ได้ดูนะคะ นิชาไม่ได้ดู ตอนนี้เสียงกับคำพูดไม่ตรงกัน แสดงว่าคงเป็นกับเครื่องแล้วแหละ คงเป็นกับเครื่องแล้วแหละ กลับมาก่อนนะคะ ทุกๆ คนกลับมาคุยกันก่อนนะคะ เน็ตหมดค่ะ ไอ้นี่หมดค่ะ <laughs> นี่นะคะ ตอนนี้ก็คือนะ ก็คิวค่ำนี่ยังไม่มีใครไป <laughs> ยังไม่มีใครเข้าเส้นชัยนะคะ คิวค่ำยังไม่มีใครเข้าเส้นชัยนะคะ ใช่ใช่ พี่กิตต่อ 1 ทุ่มรางวัลนะคะ ตอนนี้นะคะ เราเข้าคิวเข้าแถวไปรับรางวัลแล้วนะคะ หัวหน้าเผ่าก็ไปแล้ว น้องดิวก็ตามไป พี่ทิพย์ก็ตามไปนะคะ ก็เหลืออีกแค่สดแล้วเครื่องร้อนทำให้หน่วง เครื่องร้อนใช่ไหม เป็นไปได้นะคะ เครื่องร้อนแล้วทำให้หน่วงเนาะ มาสู่หมู่อยู่บ้านนำนะคะ พี่กิต <laughs> ใครคือหลีถังคุณย่าคะ ใครคือหลีถังคุณย่าถาม ตอบสิตอบสิใครคือหลีทุกคน เลือกมาเลยนะคะพี่ติ๊บขนมาชุดใหญ่เลยค่ะ ไม่รู้อะไรต่อมีอะไรนะคะทั้งลำไยทั้งเปียนทั้งวายทั้งโอ้โหนะคะทั้งเยอะแยะทุกคนแหม่มมาแล้วนะคะ น้ำลำไยค่ะทุกคนแหม่มมาแล้วแหม่มมาแล้วมากับน้ำลำไยเลยนะคะ วันนี้ทุกคนนะคะ มามาค่ะมามาแต่ว่า ชาร์จไหมแบตหมดชาร์จได้ที่พี่กิตคุยไปคุยไปนะคะ ใช่ใช่ปวดเมื่อยก็แวบไปนวดสักชั่วโมง2 ชั่วโมงพี่กิต <laughs> คำว่านวดนี่นวดที่ไหน